ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกค่ะ
กว่าจะแห้งก็เน่าก่อน
ไป เข้าไปต้มยำกันเลยค่ะ คนสั่งการอยู่ด้านหลังค่ะ
เมย์ไปไหนวะน้องเมย์
รถเมล์เหรอเมื่อกี้เนี่ย
น้องเมย์
อ่าแล้ว อ๋อเขาไม่ได้เข้านี่เหรอ ไม่ได้เข้าร้านเหรอ
เขามีงานข้างนอกเขาไปคอยอยู่ข้างนอกนะ เขาเข้าเป็นบางที
อยู่ทางใต้นี่บ่แสงสว่าง เห็นบ่
อยู่ภาคกลางเลย
เพราะพวกนั้นมันไม่ค่อยแพง
เรียกปลาพี่คอยสอบปลาเข็ม
ฮะ
มันเช็ดรถเมื่อกี้นี่
ก็ของมึงมันฟรีอันนี้มันเสียตังค์
เอ๊ะอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นได้ให้ดอกกันนะ
กุ้งไว้ต้ม อันนี้กุ้งกุ้งไว้ต้มยำ
ได้ที่แล้วก็ใส่พูละสามตัวนี่สี่ตัว แล้วเอาไปสี่ตัว
ใส่ปลาหมึก
รถมันเยอะ
ปลาหมึกซื้อมาสี่ตัวหนึ่งร้อยบาท ตัวขนาดนี้ ขนาดนี้
สี่ตัวร้อยตัวยี่สิบห้าบาท
สี่ตัวหนึ่งร้อย วิ่งไปซื้อเมื่อกี้นี้ อันนี้กำละห้าบาท ผักแขวเลีย
แต่ไม่ได้ต้มปลาหมึกต้มปลากระป๋อง
ผักหอมเปย์ ฮะ
แต่ไม่ได้ต้มปลาปลาหมึกต้มยำปลาหมึกต้มปลากระป๋อง
ต้มยำปลากระป๋อง
ปลาหมึกไว้ทอดกิน
เข้าหลังบ้านกันดีกว่า
เต็มเลยนี่ร้อยห้า
อันนี้ เราดึงอันนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราใช้กรรไกรเลยนะคะ ง่ายดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยล้างอีกทีนึงนะคะ
รับดี
สี่ตัวนะคะ
เขามีล้าง
เนี่ยดึงออกอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
ร้อยห้าพอดี
อันนี้เราใช้กรรไกรที่สะอาดนะคะ
ร้อยสี่ร้อยสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสิบเจ็ดสามสิบห้า
ไม่ต้องใช้เขียง
เยจริง
สี่สี่
มีสี่ อ๋อมีสาม
ได้ยินเสียง พ่อค้าลงสินค้าแทนนะคะ หน้าบ้าน
หลังบ้านนอน
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ อ่า เราล้างต่อค่ะ อันนี้เราไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นกุ้งอ่อนนะคะ เราก็เลยไม่เอาออก เดี๋ยวเราต้มไปทั้งอย่างนี้เลย แล้วเวลาเรากินเนี่ย แล้วเราค่อยแกะออกมานะคะ จะได้อรรถรสในการรับประทานค่ะ ใส่ก้อนไปแล้วใส่มะขามเปียก ใส่ปรุงรส ใส่ปรุงรสรสดี ใส่ผงนัวนะคะ เหยาะน้ำปลาจ้า อ่ะ ใส่กุ้งไปเลยค่ะ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ เพราะน้ำเดือดมากแล้วค่ะ ใช้กรรไกรตัดผักลงไปเลยค่ะ หรือเราจะหั่นใส่เขียงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นมะเขือเทศลงไปนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบง่ายๆเลยจ้ะ หั่นสี่ ทิ้งลงไปเลย ปกติเราจะใช้เขียงนะคะ มาในรูปแบบใหม่ในการต้มยำ ง่ายๆ ขอให้มือล้างมือให้สะอาด น่าทานจ้า ชิมรสจ้า อร่อยแล้วค่ะ นัวๆนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวกว่านี้หน่อยนึงก็เพิ่มไปได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกค่ะ กินครอบครัวนะคะ พอดีเลยค่ะ ห้าคนนะคะ มื้อนี้ อร่อยนะคะ มาทานด้วยกันจ้า ว้าว ดูแฟน แฟนเขาเห็นผักอันนี้เขาก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะ สงสัยนึกอยากทานค่ะ เทลงไปหมดเลยนะคะ หมดกระทะเลย วันนี้แกงใส่กระทะนะคะ พร้อมเสิร์ฟยั่วๆเลยค่ะ